แล้วนี่เราราดเป็นอย่างนี้แล้วหืมน่ากินไหมเอ่ย นี่เราทีนี้ถึงขั้นตอน เรามาลองกันเลยนะ นี่ ให้ดูให้ดู อือมันมีความกรอบความนุ่ม ทำไมเขาบอกน้ำจิ้มแบบซบก็ไม่รู้นะ อร่อยมาก อือ อือ เฮ้ยได้โดน หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับนี่วันนี้เรามาอยู่ที่ เอ่ออะไรนะ วงเวียนปลาฉลามนะนี่วงเวียนปลาฉลามเลยนะนี่นะ นี่นะวงเวียนปลาฉลามอยู่ไหนเอ่ยนี่วงเวียนปลาฉลามนะครับนี่ ข้างๆวงเวียนปลาฉลามนะนี่เจอร้านเด็ดอีกแล้วนี่ เป็นเอ่อหมูกรอบฮ่องกงนะ เขาบอกว่าน้ำจิ้มนี่บัดซบนะ ไม่อร่อยนี่เขาบอกให้เตะเลยเจ้าของร้านบอกนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่า เป็นยังไงนะวิธีการทำเขาทำมาแบบไหนนะนี่แต่ไอเดียเจ๋งมากนะขนมาขายกันท้ายรถนะ ตอนนี้คนสู้ชีวิตนะเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะครับเดี๋ยวไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าในร้านกันเลยนะครับเทวดานะครับนี่หมูกรอบนะครับนี่ หมูกรอบฮ่องกงนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูสโลแกนร้านเขานะ น้ำจิ้มรสชาติบัดซบนะนี่ ไม่อร่อยให้เตะไม่รู้ว่าเตะใครนะครับเดี๋ยวต้องไปถามพ่อค้า
เมื่อวานเมื่อวานเยอะมาเยอะมากเลยเมื่อวานพอเวียนหัวหมดเลย
นี่นะอื ม นี่เพิ่งมาจอดขายได้สามวันนะครับ
เออ สอนสอนขี่ไปหาแม่ก่อนเอา
อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อค้า
ครับผม
อันนี้เป็นหมูกรอบฮ่องกงเหรอครับ
อ่าเป็นสไตล์ฮ่องกงครับ
สไตล์ฮ่องกงนะ
ครับผมหมูกรอบเทวดาสไตล์ฮ่องกง
หมูกรอบเทวดาสไตล์ฮ่องกง
ใช่ครับผม
นี่เล่นเปิดกันท้ายรถอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
นี่ นี่ให้ฟังเสียงกรอบเสียงกรอบนี่เป็นไง
ครับ เสียงกรอบนำหน้าครับ
เสียงกรอบนำหน้านะกรอบนอกนุ่มในป่ะ
ครับผม กรอบนอกนุ่มในครับ
นี่นะ ขายดีนะ
ไอ้ สอนเอาใส่ถุงหน่อยเร็ว ใส่ถุงให้พี่เขาแล้วก็ เอาน้ำจิ้ม ถุง ขีดละเจ็ดสิบครับผม
นะขีดละเจ็ดสิบบาทนะครับ
สอง
นี่ดูให้ดูแผ่นให้ดูแผ่น
ฟังเสียงครับ
อือเสียงกรอบ
มียางไหมพ่อ มียางมันขาด
อ่า
ยางยาง
ไม่เป็นไรให้มันอ้าได้ไม่เป็นไร
อ๋ออาได้
เออเอาน้ำจิ้มให้เขาสองสองสอง สองถ้วย
นะขายดีมากนะพี่มาขายกี่วันแล้วเนี่ย
สามวันครับ
สามวันนะครับ
อ่าเพิ่งจะมาลองทดลองตลาดดู
อ๋อลองทดลองตลาด
ครับลงได้สามวัน
เดี๋ยวผูกไว้ให้เขาแล้วกันนะ
นะถ้าใครอยากจะมากินนะนี่นะวงเวียนปลาฉลามเลยนะ
ครับวงเวียนปลาฉลามครับ
เดี๋ยวลงมาซ้ายมือเห็นร้านพี่เขาเลยนะจอดเป็นรถนะครับ
ใช่ไหม
อืม
เอ่อสองขีดใช่ไหมคะร้อยสี่สิบ
พี่บอกน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไรนะ
รสชาติบัดซบครับ
น้ำจิ้ม รสชาติบัดซบนะ
ครับน้ำจิ้มรสชาติบัดซบ
<laughs> แต่ถ้าไม่อร่อยให้เตะ
แต่อร่อยครับอร่อย
ถ้าไม่อร่อยให้เตะ
ชื่อดูชื่อดูน่ากลัวแต่อร่อยครับ
<laughs> ชื่อดูน่ากลัวแต่อร่อยนะนี่
ครับผม
สับกันไม่หยุดเลยนะครับ นี่ ค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะก็ นี่นะเราก็เห็นร้านดีๆร้านเด็ดๆร้านใหม่ๆเรามารีวิวให้ชมนะ พี่ใช้หมูวันกี่โลใช้หมูวันกี่โลเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
เอ่อวันนี้ทำมาสามสิบโลครับ
สามสิบกิโลนะ
ครับผม
นี่ ทำเองเลยนะ
ครับทำทุกขั้นตอนครับทำเองหมด
ทุกขั้นตอนทำเองหมดนะ
ครับผม
หรือแล้วเป็นกล่องกล่องละร้อยก็ได้นะคะ เอากล่องหนึ่งได้ค่ะกล่องละร้อยนะคะ
นี่สับกันไม่หยุดลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งร้อยหนึ่งพ่อ
อ่าสองขีด
อันนี้ให้ตังค์แล้ว
ครับ
นี่ ต่อกันเลยนะ อ๋อร้อยหนึ่งก็ขาย
ครับผม
เราก็ชั่งตามน้ำหนักนะพี่เนาะ
ชั่งตามน้ำหนักเลยครับ
อืม
ใครเขาทำให้ ใครเขาทำให้
อืมกรอบจริงกรอบจริง
ร้อยหนึ่งใช่ไหมฟ้า
ร้อยหนึ่งร้อย
นี่พี่ก็จะไปชั่งให้ตามน้ำหนักเลยนะครับ
อ่าโอเคครับ
ฟ้า ไม่ยินค่ะ
นี่
อ่าสอน
ไอเดียดีนะเปิดท้ายรถขายกันแบบนี้เลยนะครับนี่
ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มถุงอยู่นี่
นี่ มาแล้วเราต้องชิมนะ
ครับลองดูครับลองดูครับเดี๋ยวแถมให้เลยครับ
เราต้องชิม อันนี้ของเราเองนะ นี่ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับมาเรื่อยๆครับ
ที่บ้านเพื่อนสอนตัวอย่าง
อ่าผมใส่ไปเลยเกือบสองขีด
ด้านหลังครับลูกค้าบอกด้านหลัง
เท่าไหร่นะคะขีดละเจ็ดสิบค่ะสองขีดสองขีดได้ ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่ลูกค้าเข้าเรื่อยๆสับไม่หยุดเลยนะ
วันนี้ซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ
นี่ลูกค้าติดใจมาซื้อเพิ่ม อืม
เจ้าที่ออกยูทูบอ่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ YouTube ก็กำลังขอรีวิวอยู่ มีไปออกด้วย
อันนี้พันอะไร
อ๋อ
อ่า
นี่
อันนี้ราดเลยไหมครับ
ไม่ครับแยกน้ำจิ้มไปครับ
อันนี้อันนี้รับเท่าไหร่คะ
อ่า
แจก
อ่าฟลาเวอร์
เอาสองได้ค่ะ
ตอนตอนเล็กๆอยู่
พ่อเดี๋ยวมี
สองขีด
นะขีดละเจ็ดสิบบาทแต่สับไม่หยุดนะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ ใส่ที่รถพี่เลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอย่าลืมนะ
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเป็นซีอิ๊วไปเผื่อไว้ให้ด้วยเผื่อชิมอร่อย
นี่อันนี้ของพี่อ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออของของพี่ก็แปดแล้วใช่ไหม
ใส่มาให้แล้ว
อ่า
นะพอดีขี่รถมาเจอพอดีว่าคนมุงเขามุงอะไรกันนะหมูกรอบนี่เอง นี่นะ พี่ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับผม
ขายทุกวันนะครับนี่นะ มีเพจมีอะไรไหมครับ
เอ่อเพจเดี๋ยวกำลัง
กำลังตั้ง
กำลังสร้างนะ
กำลังสร้างกำลังสร้าง
กำลังสร้างนะครับ
เอ่ออีกหนึ่งขีดแล้วก็อีกสองขีด
หนึ่งขีดใช่ไหม
อ่าหนึ่งขีดแล้วก็อีกสองขีด
นี่
หนึ่งขีด
วันนี้เราก็มาอุดหนุนพี่เขาไปนะเดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวเดี๋ยวไปกินโชว์กินโชว์อีกแล้ว
กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้ครับ
กับแก้มก็ดีนะ
อ่า
อันนี้สองขีดค่ะ
กล่องนี้หนึ่งขีดนะฟ้า
อันนี้หนึ่งขีด
อ่าหนึ่งขีดฟ้า
แล้วก็อีกสองขีด
นี่
อันนี้สองขีด
เราสับกันไม่หยุดเลยนะ
อ่า อันนี้สองขีด
ความคิดดีจังเลยมาเปิดท้ายรถขายแบบนี้ ขนย้ายง่ายเลยนะพี่เนาะ
ครับผมฝนตกก็ปิดท้ายรถอย่างเดียว
ฝนตกก็ปิดท้ายรถอย่างเดียว
จบเลย
<laughs> ของไม่เสียหาย
ครับ
ขอตังค์ให้นะคะ
เห็นเมื่อวานขายอยู่ทั้งหมดประมาณ บ่ายสาม นี่พามผ่านไปได้เลย
นี่ ว้าวเลยนะกรอบๆนะอืม ปกติขายที่ไหนครับ
เออปกติผมลงตลาดนัดครับ
อ๋อลงตามตลาดนัดนะ
เออแต่ทีนี้ เออมันสู้น้ำมันไม่ไหวครับมันวิ่งไกล
อ๋อ จอดตรงนี้เลยดีกว่า
จอดงี้ดีกว่าครับ
นี่ <laughs> มาได้มาได้วงเวียนเรือใบนะ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับเอ้ยไม่ใช่เรือใบปลาฉลาม
วงเวียนฉลามครับไอ้นี่อ่ะสองขีดอันนี้สองขีด
อืม
โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป กินหมูกรอบกันนะเราสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าลองกินดู
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่เราได้มาแล้วเดี๋ยวดู นี่ หมูกรอบนี่เดี๋ยวเราต้อง ราดน้ำจิ้มเลยนะ เขาบอกว่าถ้าจะให้อร่อยนะ ราดลงไปสองอย่างเลยนะ ราดเข้าไปเลยนี่อันนี้เป็นซีฟู้ดนะ อืม อันนี้เป็นซีอิ๊วนะสูตรอร่อย จะได้เตะพ่อค้าคราวนี้อะไรพ่อค้าบอกน้ำจิ้มไม่อร่อยให้เตะนะ นี่ นี่โอ้โห นี่ให้ดูยั่วยั่วยั่วๆอืมเป็นไงเป็นไง นะ นี่นะเขาว่าน้ำจิ้มโคตรบักบัดซบนะ ถ้าไม่อร่อยให้เตะนะเดี๋ยวเราต้องลองนะ นี่เสร็จแล้วนี่เราราดเป็นอย่างนี้แล้วหืมน่ากินไม่เอ่ย นี่เราทีนี้ถึงขั้นตอน เรามาลองกันเลยนะ นี่ ให้ดูให้ดู อืม มันมีความกรอบความนุ่ม ทำไมเขาบอกน้ำจิ้มแบบซบก็ไม่รู้นะ อร่อยมาก อืม อืม เฮ้ยได้โดน ผ่านน้ำจิ้มหมูกรอบร้านนี้นะ อืม ไปกับแกล้มก็ดีกินกับข้าวก็ดีนะเอาไปยำยิ่งอร่อยนะ ให้ฟังเสียงกรอบ อืม นี่ต้องข้าวแล้วต้องข้าวแล้ว อืมอร่อยอร่อยมาก ตากล้องผมกลืนน้ำลายอีกแล้ว นี่อืม อื้อหืออร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้หนึ่งร้านนะรับประกันว่าอร่อยแน่นะ อร่อยจริงๆร้านนี้หมูกรอบเขานะน้ำจิ้มนี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะถ้าทั้งชอบทั้งใช่ให้กดทั้งไลค์กดทั้ง love นะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมและติดตาม ขอบคุณครับ